นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวในรายการคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยถึงร่างพระราชบัญญัติกัญชงกัญชาว่าขณะนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้รับหลักการวาระแรกแล้วโดยตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาในวาระสองและสามต่อไปโดยยืนยันว่าร่างกฎหมายฉบับนี้มีเจตนาในการปลดล็อกกัญชาเสรีทางการแพทย์เพื่อนำกัญชากัญชงไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และทางเศรษฐกิจเท่านั้นซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจะดูแลอย่างเต็มที่ไม่ให้มีการนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมหรือทางที่ผิดทั้งนี้สิ่งสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการในขณะนี้คือการประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับประชาชนเพื่อให้ใช้ประโยชน์อย่างถูกต้องโดยประชาชนสามารถโหลดแอปพลิเคชันปลูกกันเพื่อศึกษาข้อมูลเพื่อนำกัญชาไปใช้ในทางที่ถูกต้อง
ตามเจตนารมณ์คือเราต้องการทำกัญชานี้เพื่อการแพทย์เพื่อสุขภาพแล้วก็การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับไม่มีเรื่องอื่นๆใดนอกจากนี้โดยเฉพาะยิ่งการ ทำกัญชาให้เสรีเนี่ยไม่ใช่เน้นไปในเรื่องของการใช้ในทางที่ผิดการสูบเสพมอมเมาให้มีฤทธิ์ต่อจิตประสาทไอ้สิ่งนี้ไม่ใช่เป็นเจตนารมณ์แล้วก็จะเป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขเองก็จะทำการประชาสัมพันธ์ทำการศึกษาและทำการป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นให้มากที่สุด
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังเชื่อว่าการปลดล็อกกัญชาจะทำให้เกิดการนำพืชกัญชากัญชงมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนทั้งการแพทย์ดูแลสุขภาพและทางเศรษฐกิจจะสามารถสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวและชุมชนเนื่องจากต่างชาติให้ความสนใจนำพืชกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์อย่างมากวาสนาตระเกตรายงาน